สำหรับวันนี้นะคะ หมอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับผักอะไรที่คนไข้โรคไตสามารถทานได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้ในการดูแลน้องไตของเราให้แข็งแรงอยู่กับเราตลอดไปนะคะ หลายๆท่านที่เป็นโรคไตนะคะ ก็คงจะเคยโดนคุณหมอสั่งห้ามทานผักหลายๆชนิดนะคะ ทำไมถึงห้ามทานผักนะคะ เพราะว่าในผักอาจจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมเยอะนะคะ ซึ่งในคนไข้โรคไตก็จะต้องควบคุมปริมาณของโพแทสเซียมโดยปกติในหนึ่งวันเราจะไม่ให้ทานโพแทสเซียมเกินวันละประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่งในผักที่คนไข้โรคไตสามารถทานได้นะคะ เราก็จะนับเป็นส่วนนะคะ ในหนึ่งส่วนเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งก็จะเทียบเป็นผักดิบประมาณ สองทัพพี ผักสุกประมาณ หนึ่งทัพพีนะคะ ในหนึ่งมื้อจริงๆท่านก็ยังสามารถที่จะทานผักทุกมื้อได้ แต่ก็อยู่ในปริมาณที่จำกัดนะคะ สำหรับผักที่เราทานได้นะคะ ซึ่งเป็นผักที่มีโพแทสเซียมไม่สูง ก็จะเป็นกลุ่มผักที่สีอ่อนๆ อย่างเช่น เอ่อ ผักกาดหอมนะคะ ผักกาดขาวอย่างเงี้ยเป็นต้น หัวไชเท้า ถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่มีโพแทสเซียมต่ำสามารถทานได้นะคะ สำหรับ ผักที่โพแทสเซียมปานกลางนะคะ จริงๆก็ยังสามารถทานได้ แต่เราอาจจะไม่ทานทุกมื้อนะคะ หรือว่าอาจจะทานแค่มื้อใดมื้อหนึ่งนะคะ พวกนั้นก็อย่างเช่นพวก ผักบุ้งจีนนะคะ ผักกะหล่ำต่างๆ ยังสามารถทานได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ควรที่จะทาน ในมื้อนึงอ่ะทานเยอะเกินไปนะคะ ก็อาจจะกำหนดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะคะ แล้วก็ผักที่เป็นสีเขียวเข้มๆเลยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ผักโขมของฝรั่งนะคะ หรือว่าบรอกโคลีต่างๆเหล่านี้เราก็อาจจะต้องจำกัดปริมาณ เพราะว่าเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูง อาจจะจำกัดโดยการลดลงในส่วนที่เป็นผักดิบก็อาจจะทานแค่หนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ไม่ทานทุกมื้อก็อาจจะเลือกเป็นมื้อใดมื้อหนึ่ง หรือว่าจริงๆเราก็สามารถผสมผักหลายๆชนิดร่วมกันได้ โดยเน้นให้เป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำมากกว่าผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนชอบถามว่าแล้วเห็ดเนี่ยทานได้ไหมนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็อาจจะงงว่าเอ๊ะเห็ดสรุปทานได้หรือทานไม่ได้ แล้วก็จริงๆเห็ดเนี่ยเป็นแหล่งวิตามินดีที่ดีของคนไข้โรคไตเราต้องการวิตามินดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเห็ดถ้าเป็นเห็ดหูหนูสามารถทานได้นะคะ เพราะว่าเห็ดหูหนูเป็น ผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะ สำหรับเห็ดอื่นๆจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นปานกลางนะคะ อย่างเช่นเห็ดหอม เห็ดเข็มทองจริงก็ยังสามารถทานได้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับคนไข้โรคไต ถ้าเรารู้จักจำกัดปริมาณนะคะ อย่างที่หมอกล่าวไปแล้วว่าจริงๆผักเนี่ยก็สามารถทานได้เพราะว่ามันก็จะมีประโยชน์อื่นๆ อย่างเช่นเราก็จะได้วิตามินนะคะ ได้ ไฟเบอร์ก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่าย ช่วยเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก ถ้าเป็นคนไข้โรคไตที่มีน้ำหนักตัวเกินนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะไม่ดีกับไต ดังนั้นการที่เรารับประทานผักอย่างเหมาะสม ก็ยังมีประโยชน์อื่นๆ ไม่ใช่ว่าห้ามทานไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่คิดว่า ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ อันนี้ก็คือพวกผักอบกรอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ได้โพแทสเซียมเยอะ หรือว่าอย่างเช่นพวกผักแปรรูป ผักที่เอาไปทอดนะคะ อันนี้ไม่ควรรับประทาน หรือว่าอย่างเช่นเอาไปปรุง อย่างเช่นไปอบชีส อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ดีกับคนไข้โรคไตนะคะ เพราะนั้นให้เราทานเป็นผักสดๆ แล้วก็เอามาประกอบอาหารตามปกติก็จะดีกว่า ซึ่งอันนี้นะคะหมอคิดว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถรู้ว่าอะไรทานได้ทานไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยกับการที่จะควบคุมปริมาณโพแทสเซียม น้องไตก็จะอยู่กับเราอย่างแข็งแรงต่อไปตลอดไปนะคะ คิดว่าในวันนี้ก็คงจะได้รับสาระดีๆนะคะ แล้วก็ในโอกาสหน้าหมอก็จะมาเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังอีก ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้หรือคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับทุกคนที่เราปรารถนาดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิป สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ